สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเพิกถอนคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติทางเพศโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ลงวันที่ 1 มีนาคม 2565 ที่วินิจฉัยว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยปฏิเสธการรับบริจาคโลหิตจากผู้ขอบริจาคโลหิตเพศกำเนิดเป็นชายแต่มีเพศสภาพเป็นหญิงและมีเพศสัมพันธ์กับเพศชายโดยถือเป็นผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงติดเชื้อถ่ายทอดผ่านทางโลหิตเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศตามพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ 2558 จึงมีคำสั่งให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ดำเนินการตามกำหนดนโยบายในการรับบริจาคโลหิตที่อาจไม่ปลอดภัย โดยใช้เกณฑ์ในการพิจารณาจากพฤติกรรมทางเพศที่มีความเสี่ยงของผู้บริจาคแทนระบบการคัดกรองโลหิตที่พิจารณาความเสี่ยงที่กำหนดตามเพศหรือเพศสภาพของกลุ่มบุคคลที่สภากาชาดไทยระบุให้เป็นกลุ่มผู้บริจาคโลหิตมีความเสี่ยงสูงและประชาสัมพันธ์นโยบายการรับบริจาคโลหิตจากบุคคลทุกเพศในสื่อต่างๆเพื่อเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับทราบทั่วกันโดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันนับแต่ที่คณะกรรมการมีคำวินิจฉัย ศาลให้เหตุผลว่าศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้เป็นแกนกลางในการบริการโลหิตของประเทศตามมติครม.เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2508 มีหน้าที่รับผิดชอบต่อความปลอดภัยของผู้บริจาคโลหิตและผู้รับบริจาคโลหิตกรณีนี้จึงเห็นว่าสภากาชาดไทยมีความจำเป็นที่จะต้องทำการคัดกรองโลหิตเพื่อให้ได้โลหิตที่มีความปลอดภัยเมื่อพิจารณาข้อมูลกำหนดการให้งดบริจาคโลหิตสำหรับเพศชายที่มีเพศสัมพันธ์กับเพศชายของนานาประเทศมีข้อมูลตรงกันว่าพฤติกรรมดังกล่าวมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สูง สภากาชาดไทยย่อมไม่อาจปฏิบัติต่อผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าวเป็นอย่างอื่นได้หากให้ผู้บริจาคโลหิตที่มีพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าวบริจาคโลหิตได้โดยที่ยังมิได้กำหนดแนวทางปฏิบัติไว้เป็นการเฉพาะอาจก่อความเสียหายแก่ผู้ป่วยผู้รับบริจาคโลหิตหรือสังคมโดยส่วนรวมที่มีโอกาสได้รับโลหิตที่ไม่ปลอดภัย การที่สภากาชาดไทยไม่รับบริจาคโลหิตของผู้ขอบริจาคโลหิตเพศกำเนิดเป็นชายแต่มีเพศสภาพเป็นหญิงและมีเพศสัมพันธ์กับเพศชายดังกล่าวจึงเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยของผู้รับบริจาคโลหิตไม่ถือเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศที่ขัดต่อพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ 2558 คณะกรรมการจึงไม่มีอำนาจออกคำสั่งให้สภากาชาดไทยปฏิบัติตามได้การที่คณะกรรมการมีคำวินิจฉัยดังกล่าวถือเป็นการใช้ดุลยพินิจไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงพิพากษาให้เพิกถอนคำวินิจฉัยดังกล่าวโดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่มีคำวินิจฉัยดังกล่าว สำหรับคำสั่งเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราวก่อนการพิพากษาลงวันที่ 25 กรกฎาคม 65 นั้นให้มีผลบังคับใช้ต่อไปจนกว่าคดีถึงที่สุดหรือจนกว่าศาลปกครองสูงสุดจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ในคดีนี้องค์คณะตุลาการเจ้าของสำนวนได้แสดงความเห็นที่ไม่เป็นการบังคับเพิ่มเติมโดยระบุว่าการที่สภากาชาดไทยออกบัตรประจำตัวชั่วคราวสำหรับผู้บริจาคโลหิตให้แก่ผู้ขอบริจาคโลหิตกรณีเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีเชื้อ HIV ในโลหิตทำให้บุคคลดังกล่าวไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ตลอดชีวิตนั้นโดยที่สภากาชาดไทยไม่ได้มีข้อเท็จจริงอย่างชัดแจ้งว่าผู้ขอบริจาคโลหิตมีเชื้อ HIV ในโลหิตหรือไม่ประกอบกับเมื่อบุคคลทั่วไปที่ได้รับทราบกรณีพิพาทดังกล่าวจากสื่อสาธารณะเกิดความเข้าใจผิดว่าผู้ขอบริจาคโลหิตดังกล่าวเป็นผู้ที่มีโลหิตไม่ปลอดภัยและเป็นบุคคลที่มีเชื้อ HIV จนเกิดการดูหมิ่นหรือเยาะเย้ยผู้ขอบริจาคโลหิตรายนั้นอย่างร้ายแรง การกระทำของสภากาชาดไทยดังกล่าวจึงมีลักษณะเป็นการกระทบต่อการพัฒนาบุคลิกภาพของผู้ขอบริจาคโลหิตเพศกำเนิดเป็นชายแต่มีเพศสภาพเป็นหญิงเพื่อนำไปสู่ความเป็นหญิงอย่างสมบูรณ์อันเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในการปกป้องอัตลักษณ์ของมนุษย์และคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์แต่ละคนที่คณะกรรมการซึ่งเป็นองค์กรของรัฐมีหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพต่อการแทรกแซงของสภากาชาดไทยได้